กราบเรียนท่านองคมนตรีพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED เรียนท่านรองศาสตราจารย์นราพรจันโทรชา ที่ปรึกษามูลนิธิภาคประชาสังคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ คณะที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม คณะผู้บริหารระดับสูงจาก หกสิบเอ็ด องค์กรเอกชน ในฐานะรองประธานกรรมการ และสมาชิกกิตติมศักดิ์มูลนิธิ คณะกรรมการและคณะกรรมคณะทำงานมูลนิธิ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CONNEXT ED Education Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand Education Future อนาคตการศึกษาไทย อนาคตประเทศไทย และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันในวันนี้ เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของพวกเราทุกคนที่จะขับเคลื่อนการศึกษาไทย เพราะการศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาประเทศ และคือพลังสำคัญในการพัฒนาศักยภาพเยาวชน ให้ได้รับโอกาสการเรียนรู้ที่เท่าเทียม ทั่วถึงและมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดิจิทัล และวันนี้ก็มาถึงเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ตลอดจนเรื่องของ การเมืองโลก ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองสองขั้วอย่างชัดเจนแล้ว มหาอำนาจของโลกก็เป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ประเทศไทยของเราก็ไม่สามารถที่จะแยกตัวออกไปได้จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และประการที่สามโลกก็เผชิญความท้าทายในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Net Zero เป้าหมายที่พวกเราพยายามทำกันอยู่นะครับ ทั้งโลกเลยนะครับ รวมไปถึงมลพิษขยะต่างๆ ที่เกิดจากระบบบริโภคนิยม ซึ่งอาจจะและการผลิตซึ่งอาจจะไม่ ไม่ยั่งยืนเพียงพอนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความเปลี่ยนแปลงและท้าทายและรวดเร็วเหล่านี้เนี่ย ศักยภาพของมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปรับตัวเนี่ยเป็นศักยภาพที่สำคัญที่สุด ศักยภาพในการปรับตัวในเบื้องต้นเลยคือศักยภาพของการเรียนรู้นะครับ ผมอยากจะขออนุญาตเรียนว่าผมมีโอกาสได้ไปฟอรัมที่ ฮาร์วาร์ดนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมประชุมหารือที่ เอ็ม ไอ ที ด้วย สิ่งแรกที่เขาพูดถึงนะครับ แน่นอนที่สุดก็คือทุกคนก็บอกว่าเรื่องความยั่งยืนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ และเรื่องการ apply เอ ไอ นะครับ เข้ากับระบบการศึกษา ก็เป็นเรื่องใหญ่ในขณะนี้ของสถาบันการศึกษาระดับโลก และสิ่งที่เขาพยายามที่จะพูดถึงก็คือทำอย่างไรถึงจะเกิดการค้นคว้าวิจัย หรือว่าเกิด ไอ พี นะครับที่ตอบสนองต่อความเจ็บปวดหรือความต้องการของตลาด เสริมสร้างนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของมนุษยชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น เป็นสิ่งที่เหมือนกันหมดทั้งโลก แล้วผมก็เพิ่งไปมาก็เพิ่งจะไม่ถึงหนึ่งเดือนดีนะครับ โจทย์เหล่านี้เป็นโจทย์ที่มีความท้าทายนะครับ แล้วก็ศักยภาพของมนุษย์ในการปรับตัวในขั้นต่อไป ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายไม่แพ้กัน CONNEXT ED ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ตลอดจนภาคภาคประชาสังคมนะครับ เราก็ได้มีความพยายามร่วมกัน ต้องขอขอบคุณนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ ที่ให้การเปิดกว้างจริงๆ และการเปิดกว้างนี้เป็นจุดที่ทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็สรรหาสิ่งใหม่นะครับมาขับเคลื่อน ระบบการศึกษาในบ้านเรา ยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า ข้อที่เราใช้ในการขับเคลื่อนก็คือ หนึ่ง การมีเป้าหมายนะครับตลอดจนตัวชี้วัด ที่สะท้อนนะครับถึงยุทธศาสตร์ แล้วก็ปัจจัยของความสำเร็จ ในการศึกษาอย่างแท้จริง อันที่สองครับก็คือเรื่องของกลไกตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงชุมชน ผู้ปกครองนะครับเอกชนในท้องที่ ตลอดจนเอกชนในระดับอุตสาหกรรม ทุกอุตสาหกรรม แล้วก็แน่นอนครับการเชื่อมโยงในภาพรวมของสื่อ ซึ่งถือเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุด กลไกเหล่านี้กลไกตลาดเหล่านี้คือการมุ่งเน้นการให้ความสำคัญการศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วก็มี เด็กเป็นศูนย์กลาง อันที่สามนะครับก็คือเรื่องของบุคลากร โดยเฉพาะผู้นำคือท่านผอ.นะครับ ตลอดจนคุณครูทุกท่าน ผมอยากจะขออนุญาตเรียนว่า แม้ว่าสิ่งที่เราเผชิญกันอยู่จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ว่าพื้นฐานของมนุษยชาติเนี่ยก็คือการ ดูแล นะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่แล้ว หรือเราจะเรียกใช้คำว่าเมตตาก็ได้ โดยมนุษยชาติของพวกเราเอง โดยธรรมชาติของพวกเราเองเนี่ย เราก็เติบโตจะจะกันมาจากการได้รับทาน ทานจากคุณพ่อคุณแม่ นะครับ สิ่งที่ คุณครูนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่สอง ท่านผอ.โรงเรียนนะครับ ท่านก็จะต้องเอ่อท่านก็มีศักยภาพอยู่แล้วในการที่จะให้ทานนี้ ต่อไปกับนักเรียน เยาวชนทุกๆคนนะครับ และ ตามมาด้วยภาคเอกชนนะครับ ซึ่งเราก็มี School Partner ตลอดจนผู้บริหารระดับสูง ฝ่ายบุคคลทุกฝ่ายนะครับ ในการที่จะร่วมกัน ให้นะครับต่อไปเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นระดับที่เป็นเป็นห่วงโซ่นะครับของการให้ แล้วก็ให้เยาวชนของเราเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดต่อไป ดังนั้นบุคลากรและความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนนะครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และเราต้องให้การสนับสนุน นะครับท่านผอ.แล้วก็คุณครูทุกท่าน ผมเชื่อว่าเอกชนนะครับ การบริหารงานเอกชนเองเนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะมีสองอย่างอยู่เสมอนะครับ อันหนึ่งคือการการสร้างวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง อีกอันหนึ่งก็คือการ สามารถดำเนินธุรกิจได้ตามเป้าหมายและยุทธศาสตร์ที่วางไว้ นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลงลึกไปกว่านั้นอีกเนี่ยเป็นผลการวิจัยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือที่สุดก็คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนวัฒนธรรม ดังนั้นวัฒนธรรมของ ที่พวกเราร่วมกันสร้างกันในการที่จะขับเคลื่อน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การที่คุณครูทุกท่านตลอดจนท่านผอ.มองเด็กนักเรียนเป็นลูกหลาน จึงสำคัญนะครับเป็นพื้นฐานลำดับที่หนึ่ง นะครับในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ โดยปราศจากวัฒนธรรมของความเมตตา แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย นะครับก็จะ ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ต่างๆได้ อย่างไรก็ตามนะครับกระบวนการการเรียนรู้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ภาคเอกชนเองก็ให้ความสำคัญมากๆมิฉะนั้นองค์กร อาจจะขับเคลื่อน ไม่ทันหรือว่าก้าวหน้าไม่ทันหรือสร้างคุณประโยชน์เนี่ยน้อยเกินไป วัฒนธรรมอันนั้นก็คือวัฒนธรรมของการสร้างนวัตกรรมต่อเนื่อง การที่องค์กรจะสร้างนวัตกรรมต่อเนื่องเนี่ย ก็อาศัยกระบวนการของการเรียนรู้ การที่เรามีทุกอนูขององค์กรเนี่ยเป็นเสมือนห้องแลบห้องทดลอง นะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรจากกรณีของโรงเรียน ซึ่งเราพูดถึงการที่เราจะทำอย่างไรให้นักเรียนเป็นผู้ที่ตั้งคำถามค้นหาคำตอบลงมือทำร่วมกันอภิปรายด้วยเหตุผลพัฒนาสู่ความเป็นเลิศดังนั้นโรงเรียนเนี่ยจึงเป็นเสมือนห้องแลบสำคัญที่จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ทดลองในเรื่องเล็กๆแต่นำไปสู่กระบวนการการเรียนรู้ทั้งชีวิต ในข้อที่สี่จึงเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Child Centric ซึ่งเรามีกลไกสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้ เราเรียกว่า Learning Center ซึ่งเป็นการนำเอาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับตลอดจน Extra Curriculum ที่เด็กนักเรียนสนใจ หรือเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชุมชนซึ่งสามารถที่ทำให้เกิด engagement หรือความมีส่วนร่วมของเด็กนักเรียนเนี่ยได้ความมีส่วนร่วมนี้จะช่วยขับเคลื่อนนะครับกระบวนการในการเรียนรู้ซึ่งไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กจนกระทั่งไปถึง ระดับองค์กรภาคเอกชนภาครัฐแล้วนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราสูญเสีย วัฒนธรรมของการสร้างการเรียนรู้ การสร้างนวัตกรรม การทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่ทำให้เกิด ความเท่าเทียมและเกิดการพัฒนา อย่างต่อเนื่องไปร่วมกันเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้คำว่าเกิดความเจริญก้าวหน้าได้ หรืออาจจะล้าหลัง นะครับ จนถึงขั้นที่ปรับตัวไม่ทันนะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับ Child Centric เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ Learning Center อาจจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง ถ้า Learning Center นี้สามารถเชื่อมโยงออกไปยังภาคเอกชน และภาคเอกชนเองก็สามารถที่จะทำฐานการเรียนรู้นะครับ แล้วมีโอกาสให้เด็กนักเรียนไปเรียนรู้ในแต่ละด้านตามความสนใจ หรือแม้กระทั่งในส่วนวิชาชีพนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการการศึกษาที่มาทดแทนการขาดแคลนของยกตัวอย่างเช่นเรื่องของพิพิธภัณฑ์เป็นต้นนะครับ หรือว่าสมาคมสถาบันทางด้านการค้นคว้าวิจัยในบ้านเรา ซึ่งภาคเอกชนเนี่ยของประเทศไทยเราก็มีศักยภาพด้านนี้สูงอยู่หลาย ๆ ด้านทีเดียวนะครับ การเปิดกว้างนี้จึงจะขยายขอบข่ายหรือว่าโครงข่ายของศูนย์การเรียนรู้นะครับไปยังทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ลึกในแต่ละด้านเพียงพอที่จะส่งเสริมความสนใจของเด็กนักเรียน ในยุคสมัยนี้ถ้าเป็นเด็กมหาวิทยาลัยเราก็บอกว่า internship เป็นต้นนะครับ แต่ถามว่าแล้วภาคเอกชนของเรามีความร่วมมือกับภาคมหาวิทยาลัยแค่ไหน ในการที่จะสร้าง curriculum หรือว่าหลักสูตรที่จะสามารถที่จะให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้ได้จริงเนี่ย อันนี้ต้องพูดว่าเราปฏิบัติเก่ง แต่ภาคเอกชนเองก็ยังต้องอาศัยภาคการศึกษานะครับในการสร้างหลักสูตรเหล่านี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวชี้วัดของ คุณครูนะครับก็อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เราพูดถึงความเป็นโค้ชความเป็น facilitator ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้ยาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูจากการปฏิบัติของเด็กนักเรียนเป็นหมู่คณะ นะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าการปฏิบัติของนักเรียนเป็นหมู่คณะ จะทำให้คุณครูเนี่ย สามารถเห็นบทบาทและความมั่นใจของเด็กแต่ละคนตลอดจนความสนใจของเขา และทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีที่ยืนมีความมั่นใจในการที่จะอยู่ในสังคมไม่ว่าในโรงเรียนหรือว่าเติบโตต่อไปในสังคม สังคมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สุดท้ายครับเทคโนโลยีซึ่งเป็นดาบสองคมนะครับ จริงๆแล้วหนึ่งในหัวเรื่องที่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากในระดับโลกนะครับ ทั้ง World Economic Forum หรือสถาบันการศึกษาทั่วโลก เขาบอกว่าแล้วทำยังไงให้ เอ ไอ มีจริยธรรม มีคุณธรรมนะครับ เราก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะช่วยสอน เด็กนักเรียนได้นะครับ เป็นผู้ช่วยของคุณครู ได้นะครับ ไม่ว่าจะสอนทางด้านคณิตวิทยาศาสตร์ ตลอดจนภาษา หรือแม้กระทั่งศิลปะ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เอ ไอ สามารถทำได้เทียบเท่าแล้ว แล้วก็อาจจะต่อไปเนี่ยทำได้ดีกว่ามนุษย์อีกนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญ แต่ การที่เราไม่มีธรรมาภิบาลหรือ governance ของ เอ ไอ ซึ่งในที่สุด ก็จะต้องออกมาเป็นกฎระเบียบนะครับ ของทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเองเราก็ต้องนำเอาธรรมาภิบาลที่เราทำกันอยู่แล้วในองค์กรเพื่อความยั่งยืนขององค์กรเนี่ย มาใช้ในการที่จะรู้จักใช้ เอ ไอ ตลอดจนการฝึก เอ ไอ นะครับให้ เอ ไอ เนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรม พูดง่ายๆก็คือมีศีล มีศีลธรรม นะครับ อันนี้คงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ในที่สุดเนี่ย เอ ไอ ที่มีศีลธรรมเนี่ยจะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยมนุษยชาติ ช่วยเยาวชนของเรา แต่ เอ ไอ ที่ถูกใช้อย่างไม่มีศีลธรรมเนี่ยนะครับ ก็จะต้องต่อสู้กับ เอ ไอ ที่มีศีลธรรม และโดยมีกระบวนการทางสังคม ธรรมาภิบาลทางกฎหมายเนี่ย เข้าจัดการนะครับ เพื่อให้เกิดความยั่งยืน นอกจากนั้นนะครับ เทคโนโลยียังมีอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Biotech Space Tech นะครับ ซึ่งเป็นการท้าทายศักยภาพของมนุษย์ในการคิดนอกกรอบนะครับ ตลอดจน robotic นะครับ ซึ่งเหล่านี้เป็นล้วนแล้วแต่เป็น extra curriculum ทางด้าน science ที่สำคัญ ซึ่งต่อไปจะใช้ นะครับนำไปสู่การที่ทำให้เกิด ไอ พี หรือว่าลิขสิทธิ์ทางปัญญาทั้งสิ้นนะครับ การเกิดลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของระบบการศึกษา นะครับ การทำค้นคว้าวิจัยน่าจะเป็นสูงสุดของระบบการศึกษา และการค้นคว้า ทั้งชีวิตให้เกิด ไอ พี น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดเหมือนกันนะครับ เราคงต้องจินตนาการแล้วครับว่า e-commerce ต่อไปเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจะเป็นผู้ที่จะช่วยเทรด ไอ พี ครับ ไอ พี นั้นไม่ว่าจะเกิดตั้งแต่ทางด้านวิทยาการอุตสาหกรรมต่างๆ จนกระทั่งไปถึง ศิลปะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็น ไอ พี อย่างถ้าทุกวันนี้ที่เราเห็นก็เกิด ไอ พี ขึ้นมากมายนะครับ ทางด้านความบันเทิงก็ดี นะครับ แล้วก็ทางด้านของวิทยาการก็ดี ดังนั้นผมคิดว่า เทคโนโลยีจึงเป็นหรือการค้นคว้าวิจัย การนำไปสู่นวัตกรรมที่ทำให้มนุษยชาติมีความปลอดภัย นะครับมีสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับมีความเท่าเทียม นะครับตลอดจนมีการ พัฒนาให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเป้าหมายสำคัญในการที่จะใช้เทคโนโลยีซึ่งถือว่าเป็นดาบสองคม ครับสุดท้ายผมขอขอบคุณนะครับท่านองคมนตรีดาว์พงษ์จริงๆนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มนะครับภายใต้รัฐบาลของท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในภาคการศึกษา แล้วท่านถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะ เป็นให้คำปรึกษาเป็นเสาหลักนะครับให้กับ CONNEXT ED ในการที่จะขับเคลื่อนร่วมกับทางภาครัฐอย่างต่อเนื่อง และผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะครับท่านรัฐมนตรีทุกท่านท่านที่ปรึกษาที่เกี่ยวข้อง ตลอดจน หน่วยข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีความเมตตานะครับมีความเปิดกว้าง แล้วก็เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าร่วมทำทำในสิ่งที่มีค่า นะครับแล้วก็ เปลี่ยนไปด้วยความความรู้สึกที่ภาคเอกชนของเราถ้าฟังจากน้องๆ Connect School Partner กว่า สองพัน คนนะครับ ก็รู้สึกปลาบปลื้มที่มีส่วนร่วมนะครับ ผมขออนุญาตขอบคุณเพื่อนๆเอกชนทุกท่านนะครับที่ร่วมก่อตั้งมานะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับตามเต็มกำลังความสามารถนะครับแล้วก็ภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมใหม่ๆจนกระทั่งวันนี้มีมากกว่า หกสิบ องค์กรนะครับขอขอบคุณภาคประชาสังคมนะครับที่ท่านเองเห็นจุดเจ็บปวดของระบบสังคมนะครับและจุดเจ็บปวดของระบบการศึกษาก็ได้เข้ามาช่วยกันเติมเต็มแล้วก็ขับเคลื่อนทำให้ CONNEXT ED มีความคืบหน้ามาถึงวันนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับหนทางตรงนี้ก็ยังอีก ไกลแล้วก็อีกเยอะนะครับคำว่าไกลนี้อาจจะไม่ใช่นานนะครับเพราะว่าถ้าเรามุ่งมั่นช่วยกันแล้วก็ใช้ยุทธศาสตร์ทั้งห้าข้ออย่างเต็มกำลังเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถ สร้างระบบการศึกษา นะครับที่ ยั่งยืนมีคุณภาพแล้วก็สร้างให้เยาวชนของเราเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้เป็นผู้ที่ค้นคว้าวิจัยอยู่ตลอดเวลาเรียนรู้ทั้งชีวิตและมีความสุขในชีวิตตามพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งท่านก็ได้ใส่สิ่งหนึ่งที่มันเหนือไปกว่า แค่ความยั่งยืนนะครับนั่นก็คือทำยังไงให้มีความพอเพียงให้มีความสุขในชีวิตได้ขอบพระคุณครับ